สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีสำหรับชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับรถเสี่ยโต๊ะอีกแล้วครับ ว่าที่มาเบิงเสี่ยโต๊ะ เกี่ยวเขายืนยืนนะครับ หาเขายืนยืนเกี่ยว แต่ก็บ่ค่อยมีครับ มีแต่หล่มแน่ยืนแน่ แต่บอกเสี่ยโต๊ะไว้แล้วครับว่าดันดันแน่จักหน่อยเด้อ มีคนขอเข้ามานะครับ อยากเบิ่งรถเสี่ยโต๊ะ เสี่ยโต๊ะตู้ซิ่งนะครับ ตู้หาฟุตหาครับ แต่ว่าขยายลูก ขยายลูกจากสิบแปดนิ้วครับ เป็นยี่สิบนิ้ว ครับจากน้อยจังเบิ่งถาเบิ่งเบิ่งเพิ่นดันนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ ซันซันเงินไหลมารถเสี่ยโต๊ะนะครับ ดันนะครับ ดันมาพ่อเขาล่มแล้วครับ <laughs> เสี่ยโต๊ะว่า มีมีช่องมีช่องอื่นนะครับมามาถ่ายคลิปรถเพิ่นเพิ่นว่า มาถ่ายตอนเขายืนๆพอดีว่าซั่นโอ้ได้คลิปที่ คลิปเด็ดด้วยนะครับ เสี่ยโตว่าดันให้เต็มที่เลยว่าซั่น บ่ฮู้ว่าช่องไหนนะครับ กันฮู้ว่าช่องไหนที่ได้เข้าไปรับชมติดตามให้เพิ่นนำนะครับ แต่เสี่ยโตว่าบ่จักว่าผู้ใดว่าซั่น นะครับเสี่ยโตสิดันให้เบิ่งแล้วครับ อ่าควันแตกเลย ตายแล้ว แล่นเร็วที่สุดนะครับคันนี้ ของฤดูกาลปีนี้นะครับ ที่เห็นมานะครับรถของทีมงานสิบคันนะครับมีคันนี้นะครับแล่นเร็ว เอ้ย จะ จากคลิปก่อนนะครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากเบิ่งรถเสี่ยโต๊ะ จัดให้เลยครับ เสี่ยโตปีนี้เปลี่ยน เล่าหนวดกุ้งใหม่นะครับ ไปได้ของ ซักพัฒนานะครับเล่าละพันนะครับ เอามาเปลี่ยนเห็ดลูกสางใหม่ แข็งแรงกว่าเก่านะครับ เอาแล้วเขายืนๆแล้วครับบัดนี้ เบิ่งเอานะครับ ควรแน่จังน้อยนะครับรถเพิ่น ควรอยู่ครับแต่กำลังบ่ตกนะครับ กระซิบบอกเสี่ยโตนะครับ จัดหนักๆเลยว่าซั่น พอเขายืนๆจัดหนักให้แน่ว่าซั่น มี เอฟ ซี ขอมานะครับ สำหรับไป ช่องช่องที่มาไทยรถเสี่ยโตเสียนนท์นะครับก็ คันในเบิ่งคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าว่าช่องไผนะครับเพราะว่าผมสิได้เข้าไปติดตามไปเบิ่ง คลิปให้นะครับเพราะว่า รถของทีมงานนะครับ ว่าเสี่ยโตว่าดันในเต็มที่ก็จะโน้เลย คลิปแรงๆไปนะครับผมไปถ่ายรถเสี่ยเจมส์อยู่ สำหรับช่องที่ ช่องอื่นๆนะครับอยากมาถ่ายรถ ของทีมงานนะครับติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไปถ่ายนะครับ เพราะว่ารถในสังกัดผมผม หู้นะครับว่ารถไฟเกี่ยวอีไสอีไสนะครับ ได้พาไปเบิ่งไปเกี่ยวไปถ่ายนะครับ ผู้ใดก็อยาก ถ่ายรถแรงนะครับ มันอยากถ่ายรถแรงมากเลยครับรถเสี่ยโตนะครับ แต่ค่ายอื่นผมโมจักนะครับว่าแลนเนลกว่านี้ ก็มีนะครับแต่ว่า แถวบ้านผม บ่มีนะครับมีคันนี้แหละครับแลนเร็วที่สุดครับ ค่ายอื่นยี่ห้ออื่นผมก็บ่จักนะครับ ค่ายอื่นยี่ห้ออื่นก็สิเป็นสเปคใหญ่กว่านี้นะครับเครื่องใหญ่กว่านี้ก็สิอาจสิแล่นเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสั้นๆนะครับ สั้นๆเงินไหลมานะครับ ของเกียร์ก็แค่สิบ เอช ทีนะครับ เครื่องร้อยเก้าห้านะครับ แล่นเร็วซ้ำนี่ผมว่าคักอะล่ะครับ ตู้ก็แค่ห้าฟุตห้าครับ ปากเกียวสองเมตรเจ็ดสิบ เขาหน้าหนางามๆนะครับ แลนเดียวซ้ำนี่ก็ คักแล้วครับ แต่ปีหน้าได้ยินข่าวดีนะครับเสี่ยโตว่าสิเปลี่ยนปั๊มใหม่นะครับเป็นปั๊มยี่สิบสองนะครับ น่าสิแล่นเร็วกว่านี้นะครับ เกี่ยวเขามันมาสันสิว่าสิเปลี่ยนมาสัน สำหรับผู้ใดหูบอแสนะครับปั๊มเบอร์ยี่สิบสองนะครับได้กินนะครับ แจ้งข่าวมาได้นะครับ ดันนะครับ เอาจำเลยรถนี่ อ่า ถือใจสายดันนะครับ รถอาจจะควรแน่ครับเพราะว่าการสึกหรอของเครื่องยนต์มันก็ที่ เสื่อมสภาพแน่นะครับเพราะว่ารถคันนี้ รถคันนี้นะมาใส่งานอยู่บ้านนี่ตั้งแต่ซื้อมานั่นได้สิบปีครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องเสี่ยงกงนะครับ เก่านอกนะครับร้อยเจ็ดร้อยเก้าห้านะครับ โมเมนต์ร้อยเจ็ดห้าโอ้ยก็เกือบเบาพิษแล้ว ร้อยเก้าห้าเทอร์โบนะครับ เครื่องยนต์ก็อาจจะสึกหรอไปตามอายุการใช้งานนะครับ เสี่ยโตนะครับ ยังบ่ทันมีเมียนะครับเสี่ยโตเฮา สำหรับซันซันเฮานาที สู่ค่ายดังๆบ่ได้นะครับ แต่ก็พอไปได้นะครับ พอได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ค่ายอื่นดังๆอาจจะเรียนเร็วกว่านี้นะครับ เขาก็งามอยู่นะครับเขางามหนาอยู่ครับแต่ว่ากระแลนสู้ได้ดีนะครับ เครื่องก็สิมีควรแน่แต่กำลังบ่ตกนะครับ ตู้บ่อืด เสี่ยโตจัดการเฮ็ดเองนะครับแต่งตู้ ขยายลูก สิบแปดเป็นยี่สิบนะครับ สั่งอะไรมาแล้วก็ขึ้นเฮ็ดเองนะครับ แต่อะไรก็ต้องสั่งมาจากทางอื่นนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากที่แต่งตู้แบบเสี่ยโตนะครับ สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเสี่ยโตสิมี คำแนะนำให้นะครับ ตู้ขนาดซ้ำเก่านะครับแต่ว่าลูกลูกนวดนะครับ ลูกนวดลูกตีครับ จากสิบแปดเป็นยี่สิบ ได้ยินข่าวว่าปีหน้านะครับสั้นๆอยู่แถวบ้านนี่สีอัพกันหลายคันอยู่ครับ ประมาณสี่ห้าคันแล้วครับเฮ็ดลูกตู้ไหม บ่ไหวว่าสันสู้เสี่ยโต๊ะบ่ได้ว่าสัน ตู้เสี่ยโต๊ะจวดแห้งกันสัน เสี่ยเจมส์นะครับ ว่าสิเฮ็ด นี่เสี่ยเจมส์กับเสี่ยอาร์ตนะครับ สิเฮ็ดทองพันช่างเพิ่นนะครับ ผมว่าก็ดีนะครับตู้มอนแนวนี่ประหยัดน้ำมันดีนะครับรถก็แล่นได้ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ อยากขยายตู้ อยากขยายลูก นวดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมสิชี้เป้าให้นะครับ บ่บ่บ่อยากว่าออกสื่อนะครับบ่ได้โฆษณาบ่ได้ อิหยังนำเพิ่นนะครับ <laughs> แต่ว่า ท่าน ถามมาเดี๋ยวผมบอกให้นะครับว่าอยู่ไส โอ้ จวดจวดจวด เสี่ยโตนะครับเป็นคนแต่งรถดีนะครับ ทุ่มเงินเป็นแสนนะครับ เช็ครถแต่ละปี ส่วนมากรถเพิ่นสิบ่ค่อยเป็นมีปัญหาหยังนะครับเพราะว่าเพิ่นเช็ค เช็คระบบดีนะครับ ก็มีปีที่ผ่านมานะครับห้องเกียร์เพิ่นมีปัญหานะครับ เดินติดติดขัดขัดๆนะครับ แต่ปีนี้ก็น่าสิบ่เป็นหยังละครับ เกี่ยวของเกี่ยวลื่นแล้ว เดี๋ยวเกี่ยวแถวบ้านเนี่ยเพิ่นสิไปครับสร้างเจมนะครับไปเกี่ยวม่วงสามสิบ ไปกับสร้างเจมครับเสียนนท์นะครับ เสียเจมเสียโตเสียนนท์นะไปน้ำกันสามคัน ถ้าฟังข่าวนะครับว่าผู้ใดเสียหลายไรคุยกัน ที่มี รถเสียโตเงินไหลมาแล้วก็ เสียนนท์นะครับเงินไหลมา เสียเจมพ้องพันช่างนะครับ ถ้าฟังข่าวว่า ผู้ใดสิได้ หลายกว่ากัน เออกันได้เครื่อง เจ โอ แปด เจ โอ แปด ซี นะครับ คันนี้นะครับโอ้สุดยอดนะครับ ผมก็เป็น YouTube YouTube ยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ อาจสิว่าว่าเก่งนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ แต่ก็อยากให้พี่น้องในเบื้องนะครับรถเกี่ยวนะครับ โอ้ย สุดยอดนะครับ อาจจะว่าว่าถือว่าชัดนะครับ เอาติดติดขัดขัดๆเนี่ย ก็ว่าว่าเก่งนะครับแต่ ก็อยากนำเสนอนะครับ เสียโต๊ะเสียโต๊ะนะครับ อ่ะ ที่มาเกี่ยวเขาล่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปยาวแล้วครับ สิบห้านาทีแล้ว สำหรับสั้นๆเงินไหลมาเสียโตะนะครับ ก็ฝากให้เบิ้งให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งยังก็คอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ